ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับผองเพื่อน ใช่เลยครับ วันนี้ผมกับมาริโอจะมาอัดเกมนี้กัน สุดยอดแห่งเกมดัง Garry's Mod เป้าหมายของคลิปนี้นะครับ ผมจะทำการรีวิว add-on เพิ่มเติมเว้ย บวกกับเข้าไปลองเล่น game mode นอกจากจะก๊อปมาเกือบ 100% แล้ว มึงยังเอา game mode เข้ามาด้วยปรบมือให้ดังๆ แหม่สุดยอด เกมจริงมึงขายไม่ออกแล้วอย่างเงี้ย สิ่งที่น่าสนใจคือเขาทำออกมาดีด้วยนะครับ มันจะมี game mode หนึ่งสนุกมาก ผมไปลองเล่นแล้วประมาณ 10 นาที แต่ข้อเสียคือ lag มากๆ นั่นก็คือ zombie survival เว้ย เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไง แต่ก่อนอื่น ผมกับมาริโอต้องขอรีวิวสิ่งที่ผมสร้างมาตลอด 2 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ก่อน นี่ กูใช้เวลาสร้าง 2 ชั่วโมงเลยนะเว้ย นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ครีเอทีฟมากๆนะครับ ในปี 2050 เว้ย ถือว่าล้ำหน้าสุดๆ ล้ำหน้ามากกว่า Cyberpunk 2077 <laughs> เนี่ยเบื่อเบื่อกูแม่งก็มานั่งเล่นแบบเนี้ยนะครับ ชีวิตแม่งโคตรไร้ค่าเลยชิบหาย แล้วตรงนี้ก็ยังมีโซนิกนะครับที่ถูกจองจำอย่างทรมาน ซึ่งจริงๆแล้วเขาจะต้องเด้งด้วยเว้ยแต่รู้สึกว่าแรงไม่น่าจะพอ เดี๋ยวขอเพิ่มแรงไปนิดนึง hover ball โอเค ว้าว นี่ ปกติเขาจะเต้นประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเวที WWE นะครับที่ผมสร้างขึ้นมาให้มาริโอกับลุยจิสู้กันเว้ย เอาละครับตอนนี้มาริโอปีนขึ้นไปยังเชือกเส้นที่ 3 เรียบร้อยแล้ว กระโดดใส่ Swanton Bomb อย่า พอเหอะนี่แม่งกูเล่นเป็นเด็กเลยชิบหาย ลืมเรื่องตะกี้ไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปเล่น game mode ก่อนเว้ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมารีวิว add-on พวกนี้ ให้คุณผู้ชมกดเข้าไปตรงที่ multiplayer นะครับ แล้วไปตรงที่ game mode เว้ย ผมจะเล่น zombie survival เว้ย เนี่ยโอเค เริ่มเกมละ You are Combine Soldier เกมนี้ผมจะแบ่งออกเป็น 2 ทีมเว้ย คือทีมซอมบี้แล้วก็ทีมทหารนะครับ หน้าที่ของเราก็คือการเอาตัวรอดไปเรื่อยๆ ถ้าเราก็ผมเป็นฝ่ายคนนะครับ เราสามารถซื้ออัปเกรดซื้ออะไรพวกนี้ได้ มันจะมีเวลาบอกอยู่ว่าซอมบี้จะมาโจมตีเราตอนไหนอะไรประมาณนั้น แม่งมีรถด้วยเหรอวะ ให้เพื่อนก็ขึ้นรถด้วย oh my god อันนี้มันผีไม่ใช่เหรอวะ เอาจริงๆเลยนะครับ เกมนี้เป้าหมายหลักๆ ก็คือให้เราเอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดเว้ย ส่วนฝ่ายซอมบี้ก็ต้องฆ่าคนจนกว่าจะตายหมดนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเกาะกลุ่มกันเอาไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน และซอมบี้จะมาตอนไหนนั่นมันอุโมงค์ไม่ใช่เหรอ ไปตรงอุโมงค์ไหมเพื่อนๆ ไปตรงอุโมงค์ไหม อ๋อไม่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  บอกดีๆ พวกนี้แม่งไม่เคยเข้าใจ ไปแอบตรงอุโมงค์ดีกว่า แล้วแบบหันหลังชนกันอย่างเงี้ย ซอมบี้จะได้เข้าออกทางเดียวชิบหาย เข้าไปในอุโมงค์ไม่ได้ จะบ้ากะละมัง จริงๆเสน่ห์ของเกมนี้นะครับก็คือเราจะสามารถใช้ gravity กันหยิบของขึ้นมาเป็นที่กำบังได้เว้ย แต่ว่าตอนนี้นั้นไม่มีของแบบสักอย่างหนึ่งที่กูสามารถหยิบได้เลย อ๋อ ไม่เราสามารถซื้อ prop ได้ โอเคโอเค ซื้ออันนี้ เราก็จะสามารถหยิบออกมาได้ เพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไร ต้องการถังไหมกูซื้อมาในราคา 20 บาท แล้วมันไร้ค่ามากเลยเพื่อน หยุดอย่าขยับ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ หยุด หยุดเดือดหยุด หยุดอย่าขยับเดือดโอ้ my god ตื่นเต้นและลุ้นระทึกใจ เฮ้ย กูลืมไปนี่หว่า กระสุนแม่งมีวันหมด จะบ้าตาย เหลือแค่54นัด ไม่อย่างนั้นกูต้องใช้ปืนพกกระโปกกระโปกนะ ดูดิ ดูดิ โอ้โห ซอมบี้อันนี้เป็น player ชัวร์ๆเลย ดูมันกระโดด <laughs> ตายอนาถ บ้าเอ้ย ดูดิ มันโผล่มาเรื่อยๆเลยเนี่ย หยุด หยุดเดี๋ยวนี้กระสุนกูหมดแล้ว Please stop โอ้โห ซอมบี้เพิ่มเลือดมากขึ้นกว่าเดิม แล้วมันเหลือกี่คนน่ะ เหลือไม่กี่คน เอาละ เราจำเป็นต้องใช้ physical แล้วเพื่อน ใช้ไม่ได้ด้วย แล้วแอบตรงนี้ได้ไหม เฮ้ย เพื่อนเราตายแล้ว โอ้โห นี่มันเหลือกูคนเดียวเลยนี่หว่า แม่เจ้าจังหวะนี้ กูชิบหายละ no please มันมีบางตัวเป็นคนด้วยเนี่ยไอตัวเนี้ยเป็นคน ไอตัวไหนที่มันเดินแปลกๆเป็นคน ตะกี้เลือดกูมีเท่าไหร่ กูโดน uppercut ทีกูตายเลยเหรอ เดี๋ยวเรามาดู gameplay ในฝั่งซอมบี้กันบ้างนะครับ นี่เขาจะให้เราเลือกเกิดได้เว้ยว่าเราจะเกิดที่ไหน ส่วนในตรงที่มันเป็นรูปหัวกะโหลกนั่นก็คือคนนะครับ มันจะมีคนอยู่เต็มไปหมด คนส่วนใหญ่จะอยู่ตรงที่ construction ให้เราไปเกิดตรงที่ construction เว้ย แล้วเราก็จะกลายเป็นซอมบี้ หิวสมอง แล้วทำไมหน้าจอกูมัววะ เฮ้ย ซอมบี้มึงลืมใส่แว่นไงวะ อันนี้น่าจะเป็น bug ของเกมนะครับ ปกติกูเล่นแล้วเนี่ย หน้าจอกูจะไม่มัว มึงลืมใส่แว่นเหรอ สายตาสั้นประมาณ600นะเนี่ย เท่าที่ลองคาดการณ์แถวนี้ไม่มีคนด้วย กูเกลียด มาเอาใหม่ตะกี้ไม่ท้าแบบปอบเว้ย มึงแม่งมีการหน้าจอมัว เอาละครับ คนส่วนใหญ่เข้าไปอยู่ตรงนั้นกันหมดเลย ดูครับคุณผู้ชม อันนั้นเป็นจำนวนซอมบี้นะครับ แล้วมันผสมรวมกับบอทด้วยเว้ย บางตัวก็เป็นคนจริงๆ บางตัวก็เป็นบอทเว้ย ซอมบี้มาแล้วงำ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 ตาย please yes this is so easy oh my god ตาย ตาย please ตาย <laughs> ทำไมกูชอบ gameplay ฝั่งซอมบี้มากกว่าวะ ก็มาดิ มันโดนไหมวะ ฮึบกระโดดข่วนไปทีนึง เออ นั่นแหละข่วนมัน เออ เออ <laughs> เสียงปืนอยู่ไหน เสียงปืนอยู่ไหน อยู่ข้างบนตรงนี้เปล่า โอ้ my god ตรงนี้ โอ้ อยู่ข้างบนตรงนี้ แม่เจ้า เยอะเลยสิอย่างเงี้ย เยอะเหรอเยอะเหรอเอาหายไปไหน เวทวัดกระโดดลงไปตาย ยังมีอีกเปล่า แม่งเอาตัวรอดมาได้3 นาทีกว่า ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะครับ เราไม่รู้ว่าคนสุดท้ายอยู่ที่ไหน ให้คุณผู้ชมตามบอทไปเว้ย เนี่ย ซอมบี้มันจะพุ่งตามไปเลยนะครับว่าคนนั้นอยู่ตรงไหน อันนี้ถือว่าหาง่ายนิดนึงชอบชอบ Hey guys มันอยู่ไหนวะ โอ้โห มึงเอาอะไรมาปิดตรงนี้ไว้เลยเหรอ แม่เจ้า แล้วอย่างนี้กูจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย คนแม่งฉลาดชิบหาย ดันเข้าไปเยี่ยม ไหนไหนคนอยู่ไหน คิดว่าฉลาดนักเหรอฮะ ฉลาดเหรอ ฉลาดนักเหรอแก น่ะมันฉลาดจริงว่ะ เออเขาซื้อ prop ก็ผมเป็นตู้นะครับ เอาขวางเอาไว้ อันนี้เป็นเสน่ห์ของ Garry's Mod Zombie Survival เลยนะเว้ย ตอนกูเล่นสมัยเมื่อ 20 ปีก่อนถือว่าสุดยอดมาก ดู Zombie Survival แค่นั้นพอ เพราะว่าเดี๋ยวกูไม่มีเวลามาซื้อ add-on ตรงนี้ SCP 049 นี้น่าสนใจ ส่วนอันนี้ รถถังฝั่งธนเหรอ ซื้อเอาไว้ด้วยนะครับ ตะกี้ผมกดซื้อ Cartoon Cat ไปแล้วนะ Super Sonic Playtime bridge worm หนอนสะพานนะครับ ซื้อไปด้วย Country Road Creature น่าสนใจ น่าสนใจ ซื้อ Raptor เอาด้วยละกัน ซื้อประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวดูก่อน เพราะผมจะต้อง test นะครับว่ามันเหมาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมหรือเปล่า Playtime Oh my god เขาจะให้เรากระโดดเชือกเปล่า What มึงไม่ให้กูกระโดดเชือกแก Why did why No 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 please นี่มันเกินไป เหมาะที่จะเอาไว้ จัดการกับคนในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวม เพราะว่ามันกวนส้นตีนมากตัวนี้ โอ้ my god กว่าจะหายไปได้ แม่เจ้า ไอ้ยายหนูนี่มันสุดยอดจริงๆเลยว่ะ ต่อไป SCP 049 เขาจะมาฆ่าเราเปล่า ทำไมเขาต้องมาฆ่าเราด้วยวะ เฮ้ย ช่วยเป็นมิตรกันสักพักหนึ่งได้ไหม ไม่ตายด้วย ชิบหายละ no ตาย yes my god ตัวนี้ถือว่าอึดมาก สามารถเอาไปลงในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมได้นะครับ Cartoon Cat Cartoon Cat <laughs> แป๊บหนึ่งกูอยากจะจับมึงมากเลย จับแม่งก็ไม่ได้ด้วย หน้าแม่งตูดชิบหายหวัดดี Cartoon Cat อันนี้กรงเล็บมึงเหรอเนี่ย โอ้โหกรงเล็บจุด PNG ปกติ Cartoon Cat มันต้องวาร์ปได้แล้วเปล่าวะ เดี๋ยวต้องหาปืนปราบ Cartoon Cat โดยเฉพาะ มานี่ ปืนปราบ Cartoon Cat ตายไปดิ ครั้งเดียว แม่งเศษกระจุยกระจายเลย <laughs> นี่คืออะไรวะ ฟันของมันหรือเปล่า Super Sonic โอ้ god ตัวนี้ต้องรีบจัดการก่อน เพราะว่ามันวิ่งเร็วมากนะครับ เอา raptor มาด้วย โหไดโนเสาร์มาแล้วว่ะฮึบยิงทิ้ง พวก add-on ส่วนใหญ่ที่ผมซื้อมา มันเป็นศัตรูกับกูเกือบหมดเลยเหรอวะ ส่วนใหญ่นะครับมันมีหน้าที่แค่ฆ่าเราเว้ย แล้วแท้งล่ะ ผมสามารถขึ้นไปขี่ได้หรือเปล่านี่ World of Tank คุณผู้ชม สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ ไม่ใช่ Well what F เพื่อเป็นการยิง อู้ กดตัว X เป็นโหมดเล็ง อู้ god เฮ้ยยิงยากนะเนี่ย ยิงยากนะเนี่ย What รถถังกูเจ๊ง ไอ้บ้า โอเค เดี๋ยวอันนี้เก็บเอาไว้ก่อนอันนี้เก็บเอาไว้ก่อน ตัวสุดท้าย bridge worm นะครับ หนอนสะพาน โอ้โห แม่งโคตรน่าเกลียด rocket มาเดี๋ยวนี้ rocket ไม่ โอ้โหไหนเอาใหม่เอาใหม่อุ้ยอย่างงี้ดิ เหมาะที่จะเอาไปหลอกคนในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวม โอเค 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 ดูแค่นี้พอ ดูแค่นี้พอ เพราะว่าถ้าเกิดกูทำนานกูขี้เกียจตัดต่อคลิปอู้เซิร์ฟเวอร์นี้คนน้อยนะครับ เหมาะสำหรับการวาง SCP มากๆ เอาละเดี๋ยวเอาตัวไหนปล่อยไปก่อนดีวะ เอาหนอนสะพานไปฮ่าไปจัดการมัน ไปจัดการคนอื่นไม่ใช่กู no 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 please no ใครก็ได้ช่วยผมที เอาละเอาละมันมีคนอยู่ในรถนะครับอะชึบ นี่เรียบร้อย จัดการมัน โอ้ไม่หนอนสะพานกู โอ้โหจัดการมันหนอนสะพานกูยังไม่ตายเว้ยหนอนสะพาน never die นี่ ชิบหาย งั้นเอา raptor ไปกิน นี่ raptor จาก Jurassic Park เรียบร้อย โอ้ god เพื่อนช่วยกันยิง raptor <laughs> ขับรถมาเลย raptor เอออย่างนั้นแหละแหมเพื่อนเรานี่มันฉลาดอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเอา Country Road ด้วย Country Road Oh my god ตะกี้กูลืมเสก Country Road เหรอวะเนี่ยเพื่อนช่วยด้วยเราโดน Country Road Take me home พี่มึง ลุงนี่กูน่าจะแบบเพิ่มความเร็ว speed ให้ตัวเองหน่อยดีไหมเพื่อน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 ช่วยเราหน่อยช่วยเราหน่อยช่วยเราหน่อย มึงเจอ Cartoon Cat ด้านหลัง นั่นแหละตายตายตาย <laughs> ได้เวลาตายแล้ว Cartoon Cat เออเฮ้ยเออเออหยุด stop please stop ไม่นะ เออนั่นแหละเจ้าหมอนี่พึ่งได้เออสวยสวยสวยเย้ เย้ มันมีแต่เจ้าหมอนี่นะครับที่ช่วยผมได้งั้นเราเอา SCP 049 ไปให้เขาด้วยเพื่อน dude ก่อนอื่นผมต้องยอมรับความสามารถเจ้าหมอนี่นะครับเจ้าหมอนี่ถือว่าเก่งมากเว้ยเราจะให้เขาจัดการกับศัตรูตัวยากๆอย่างเช่น Day 17 แล้วก็ Breaking News พร้อมกัน2ตัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา Siren Head มาเอา Siren Head มา โอ้มันจับแดกเลยโอ้แอนิเมชันการจับแดกว้าว โคตรเทพอ่ะเฮ้ย เดี๋ยว ตัวนี้ทำไมมันเพิ่งออกมา เวทวัด กูเสกไปตั้งนาน ช่วยกันยิงไอ้อ้วนนี่เร็วเร็วเข้ายิงไอ้อ้วนนี่เร็ว ว้าวมันใช้หนวดมันดูดโลกเหรอมึงจะดูดโลกเหรอวะ เดี๋ยวมึงจะล้มทับกู ว้าวเพลงใหม่มาอีกแล้ว Day 17 เกยตื้นนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอย่าลืมไปฟังนะครับตอนนี้ปล่อยที่ iTunes แล้วก็ Spotify เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราลอง nuke ไหมลอง nuke ไหม โอ้ God ระเบิดจริงด้วย แต่ไม่มีใครเป็นอะไรเลย และฉันยังไม่ตาย วู้ เดี๋ยวขอออกนอกวงก่อน ทำไมผมไม่ตายวะ ไม่มันเลยลอง mini nuke ดูหน่อย เอ๊ะอุ้ย God แล้วทำไมอันนี้กูตาย <laughs> เพื่อนกูก็ตาย <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้พอหอมปากหอมคอนะครับยังไม่ได้แบบว่าวางแผนอะไรเอาไว้เลย ตอนแรกผมกะจะคิดไว้ว่าผมอยากจะสร้างหนอนสะพานจริงๆไว้คือแบบว่าจะสร้างสะพานเล็กๆเอาไว้แล้วก็เอาหนอนสะพานเข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็ให้คนลองเข้าไปดูแต่น่าจะทำยากอ่ะเพราะว่าเวลาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมอย่างเงี้ย มันจะแบบลุงลังอ่ะแถมมีการกดรีมูฟได้ด้วยแต่มันก็รีมูฟสิ่งก่อสร้างทั้งหมดไปอันนี้มันเป็นแผนที่ผมคิดเอาไว้เฉยๆนะครับอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ในอนาคตแต่โดยรวมถือว่าสนุกใช้ได้เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าดีกว่าครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้บ๊ายบาย